แล้วเราอ่ะเราไปมุมไหน
กู ไม่ใช่ก็ Google Map อะไม่ต้องดูวันหลังอะย้ายบ้านไปในเมืองไกลมากเนี่ยโอ้โหเอ้ยตายแล้วมาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สุเหร่าแดงสุเหร่าแดง
เสรี
อ่ะ
จริงหรือเปล่า
อย่าให้อะไรอะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไร
พูด
จริงหรือเปล่าว่า
สิอะไรสิ
อืม
ที่ตรงนี้ที่เมื่อกี้พี่เตยบอกว่าเป็นที่ที่เขาชอบอยู่
อ่า เออ
เวลาทะเลาะกันพี่แม่จะชอบมาสิงอยู่ที่นี่
อืม จ้ะ
คือเอาจริงๆนะวันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเพราะเรื่องใหญ่อะไรไม่มีนะ
อืม เออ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 
เรื่องเส้นทาง
ฮะ
เออดู Google Map อีอีผัวก็ดูไม่เป็นพอฉันดูเป็นพอ
อืม
เออ
ทาพานางไปทางผิดนางก็ด่าฉันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องลูกที่แบบว่าอีแม่เนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยตัวอ้วนๆแม่ชอบเด็กอ้วนอีพ่อก็ด่าว่าเดี๋ยวลูกเป็นเบาหวานเดี๋ยวให้ลูกกินป๊อปคอร์นทุกวัน
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยนาง
อ๋อมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอืม
ใช่ก็เถียงกันนู่นนี่นั่นแล้วนางก็พอนางยอมเรานางแบบไม่อยากเถียงอยู่ด้วยแล้วก็นางก็จะมานั่งอยู่
อืม อืม อ่า
แล้วเราอ่ะเราไปมุมไหน
กู ไม่ใช่ก็ Google Map อะไม่ต้องดูวันหลังอะย้ายบ้านไปในเมืองไกลมากเนี่ยโอ้โหเอ้ยตายแล้วมาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สุเหร่าแดงสุเหร่าแดง
เสรีไทยโซนนี้
เสรีไทยเสรีไทยลูกสาวไปไหน้วันนี้ลูกสาวไปไหน
ไม่ได ไปโรงเรียนค่ะไปโรงเรียนน้องเวทมนต์แบบสองขวบแล้วแต่เดี๋ยวก็กลับแล้วบ่ายสามสองสองขวบแล้วเอ้ยไม่ใช่สองขวบสิอนุบาลสองสี่ขวบครึ่ง
ออกไปโรงเรีย น จ้ะ อืม อ่า อนุบาลสอง อ่า ก็กะว่าเดี๋ยวนี้พอขี่ขับแก๊ปขับเกิร์ฟอะไรก็เว้นโมงแล้วขับกลับมาแล้วก็แบบไปส่งของส่งอะไรด้วย
ไม่แล้วขับมาคือแบบว่าอย่างนี้เลยนะ
ขอเข้าบ้านได้ไหม
<laughs>
เข้าบ้านหน่อย
เออไป
ได้
เข้า
ดูในบ้านดี
สิคะ
บ้านหน่อย
กว่า
ต้องไปในบ้าน
เข้าบ้านหน่อยจ้าในลงตรงนี้นะวังบาดาล
ขออนุญาตนะคะ
<laughs> มาดาน
บ้านเขา เออมีปลาคงปลาคาร์ฟอะไรพี่แมนหมดเลยเหรอ
ไม่แต่ใส่ใส่มูเหมือนกันเนาะ
หรอ
สายมูโอใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ไม่มูเหรอ
ผัว
ของ
อ๋อผัว
หัวมู
ผัวม
อ๋อ
ู เออ
เดี๋ยวมาครั้งหน้าคือจะเป็นพญานาคตัวแบบว่า
ตรงนี้เหรอคะ
ตัวเท่า
กำลังทำอยู่เหรอ
นู่นตัวสุดนู่นเลยใช่
เหรอมีมี plan เหรอ่
ใช กำลังจะเสร็จ
อืม
อีผัว
เออเรื่องมูเดี๋ยวเขาไปคุยข้างใน
เออเดี๋ยวไปคุยเรื่องมูดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ร้อนมาก
เข้าบ้านดีกว่า
ปะปะปะขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ
เชิญค่ะมามามา
อุ้ยบ้านน่ารักอบอุ่นนะ แป๊บนึงทำไม
เอาโหก็แม่โหหนูก็โหไง
ทำไม อืม โหอ่ะโหพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้โห โห โหโห อุ้ยแต่บ้านโอโถงนะดูหน่อยนะพี่เตยนะ
อันนี้ก็แบบว่าจะเป็นโถง foyer มามาเจอเราก็จะเจอแบบว่า
จ้า
living room ไว้ต้อนรับแขกก่อนเลย
อ่า
นั่นแสดงว่าบ้านในการตกแต่งพี่เตยคือแบบส่วนสำคัญเลย
อืม กูว่าพี่แมนไม่มีหรอกไม่ได้ทำ
ส่วนสำคัญ
จริงเพราะขนาดสวนยังไม่
ไม่จริงอ่ะ
ไม่
ส่วนยังไม่ทำเลย
นี่เลยอ่ะ
ยังไงสิ
ไม่แต่แต่ในบ้านเป็นเรา
อืม อ๋อ
เรา
อ่ะนอกบ้านเป็นเขาใน
ยังไงยังไง
พี่ก๊อต
บ้านเป็นเราพอเข้าบ้านแล้วเราเป็นใหญ่อะยังไงต่ออืม
ใช่ ใช่เราเป็นใหญ่